สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
ค่ะ นี่เราไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
ขึ้นรถแอน
เราไม่ได้มาตั้งนานแล้ว กี่โมงเลยเนี่ยจ้าโอ้สิบโมง
ค่ะ
คลิปนี้เราก็จะมา
วันนี้เราจะมาหา
ย่า
หญ้าให้บุญเหลือบุญรอด
นี่ไงไป
ครับผม
หายาเจอแล้ว
ไปแล้ว
ไปย่าไป
ช่วยรับชมอย่างน้อย
ห้านาท
ติดด่านให้ด้วยนะ
ี
ที่ด่านเลย
ครับ
ติดด่านให้ด้วย
นะคะลุย
ไปลุยไปลุย
นะคะไปลุย
วันนี้เราอยู่กันแค่สี่คนเพราะว่า ดาด้าไป เฮ้ยเราก็ไม่ได้เอาถุงมือมาเนาะ
แม่ถุงมืออยู่ในอันนั้นนะ
เอามาข้างหนึ่ง
ถุงมืออยู่รถด้วยอยู่กระต้ารถนะเออ
เอามาข้างหนึ่งมาเอาไอ้จังหวะที่เก็บเก็บเก็บไอ้นั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
มือที่เราสวบไปกับหญ้านั่นแหละ
อ้าวอยู่กระต้ารถนะถุงมือเพื่อนะ
ฝั่งที่เราสวบไปกับหญ้าต้องใส่ถุงมือเผื่อบางทีมีแตนไง เราคิดว่าหมดหน้าแตนแล้วเมื่อวานแอนก็ยังเจอเจอแตน
แตนเจอ
แอนเจอแตนเมื่อวาน
แอนเจอแตน
แตนเจอแตนบ่ แตนเจอแตนหรือเมื่อวาน
แอนถึงก็ร้องเสียงลงเลยเมื่อวาน อ๋อนี่คือย่าเพกใช่ไหมย่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หญ้าเพกมันก็อยู่ในภูเขาอยู่ในนู่น
บอก
หญ้าโคมมันนี้ หญ้าคอมมิวนิสต์เกี่ยวเอาไปปลายมันเด้อ เกี่ยวเอาสูงๆมันไปปลายมันเลย
หวังว่าคงไม่มีรังแตนนะจ๊ะ
ไม่มี เชื่อย่าเลย มันหน้านี้มันอันนี้แล้ว ขยายพันธุ์ไปแล้ว
ถ้าเจอก็ไม่มีอะไรก็แค่วิ่งแค่นั้นเอง ก่อนจะวิ่งก็ต้องดูก่อนมันจะโดนต่อย
อ๋อเมื่อคืนมันฝนตกนี่ไงมันก็เลยมีน้ำแฉะ
ขึ้นพื้นได้
แล้วทำไมพงสุดาไปเร็วจัง
เร็วมาก มุดเข้าไปนู่นแล้ว
เออพงสุดาดูมุดเข้าไปนะ
เออมุดเข้ามาโลด
แอนก็กลัวจะแพ้พงสุดามุดเข้าไปอีกคนหนึ่งเอ้า
เอามาเลยขาลุย
เออ
เราไม่มุดเรามั่นใจ
เออดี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 
โอ้ น้ำเกี่ยวเสื้อ
ทั้งมีทั้งหนามมีทั้งอะไรนะ
โอ้
มาทะลุมาเลย เสือเธอทำได้ทุกอย่าง อ๋อเสือมาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่
เป็นไงเป็นไง
เนี่ยงาม
ย่างงามบ่
งามแล้ว เขาตัดใหม่ๆนะ
ไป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 ดูฝั่งนู้นคุณผู้ชม ย่าบอกว่าตรงนู้นย่างาม
งาม
ไปดูไปดูไปดู โอ้โห ขาวันก็เกี่ยวขา น้ำเกี่ยวเสื้อ หายไปไหนไม่เห็น
ไหนคน
ย่าอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย อร่อยอร่อย อร่อยหวานหวานเลย
โอ้ โห โอ้
ดูเขาใส่หมวก
โห เมื่อคืน มาอาบน้ำตอนสี่ทุ่มได้ยินเสียงรถไถข้าวอะไรนะรถสีข้าวอะ
ปั่น รถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวอะ
หกทุ่มเขานอนน่ะ
เหรอ
อืม
ป๊อทำไมเขานอนดึกอย่างไง
เขาปั่นจนถึงหกทุ่มเขาเกี่ยวถึงหกทุ่ม
ก็คืองานเขาเยอะใช่ไหม
งานเขาเยอะ
อ๋อ
อืมเขาก็เลยเหมาหกทุ่มเลยโอ้โห
โอ้ โหถ้าใครมีรถ เกี่ยวข้าวตอนนี้ก็รวยเนาะ
รวยรวย
จะเป็นฤดูที่เขาแบบจะหารายได้นะ อืม นู่นฝั่งไปทางนู้นก็ได้นู่นไปนู้นตรงคันนาฝั่งนู้นก็เยอะอีก
เอานี่ไปก่อน
จริงบ่ สมัยตอนที่เราเป็นเด็กนะนาแบบนี้นะ แค่ไปแหวกกองฟางแหวกตอสั่งข้าวเจอกบทุกทุกกอเลยนะ
น้ำอะไร
สมัยนั้นน่ะ
เลย
สมัยนี้ไม่ได้แล้วมันไปกับปุ๋ยเคมี
ไปเอาเข้าไปแล้วของค่อย
ค่อยเออไป
มันไม่ทนทาน
เอาแค่นี้ก่อนบ่
เออกล้องหันไปหาใครค่อยอยู่นี่
เอาแบกมาแบกมา เอาวะ
ไป
มาแล้ว
แบก
นี่ตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ย
พอหรือยัง
มายังไม่พอแล้วเราเป่าจุดนู้นพร้อม
เอ๊ะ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 อย่าปักเดียว
เออ เออ
โอ้ยพอจริง
เออ
อ๋อ กล้องค่อยก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ไม่รู้ไม่ไม่รู้หญ้าน้ำอะไรมันขูดเราเจ็บมาก
หญ้านี่แหละนี่นี่หญ้านี่แหละ
นู่นนะคะเขาไปกันถึงนู่นเลย เออ เออ เดี๋ยวจะไปเก็บ เดี๋ยวจะไปเก็บเกี่ยวเลย
ซีหัวโนกันหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี เอ้ย มีใครหัวโนบ้างกล้องล้มลมแรง ลมมันแรงมากนะฮะกล้องเลยขากล้องเลยไป ลมพัดแรงมาก ผมที่แต่งเท่าไหร่ ก็นอนได้เป็นกลางแจ้งกลางแดด
เอฟซีบอกว่าอ้าวไม่เห็นใครเลย
ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ
พี่น้อง ยังอยู่ไหมยังอยู่โอ้ยังอยู่ เคเค ไปมาปิดตรงรถนี่แหละ
ไหนอ่ะโน่นเหรอ เราปิดตรงรถเราปิดตรงรถ เปิดตรงทุ่งปิดตรงรถ
ซูมเข้าก่อนพี่เสือ
เอาเลย
พอดีเลยไม่ต้องซูม ตอนนี้เห็นแต่เข่งไม่เห็นหน้าด้วย
นั่นแล้วล่ะก็บอกให้ซูมเขา
อ่าก็บอกให้ซูมมันซูมอยู่แล้ว
ดูให้การเออะไรนะให้อะไร
เข่งสุดท้ายไม่ต้องเท
เออ
ฮะ
ถึงสุดท้ายมันต้องเทไว้ในตะกร้าเลย
อืม
เออ อันนี้ไว้นี้ จะได้นั่งแล้วเจ้า
มาดูที่พอใจไหมซูม
อ่ะ
โอเค
มา
ไปเลยมันไม่ได้เอาไปลงให้อีกบอก
ไม่ อ่ะจะสวัสดีก่อนจบคลิปเลย
จบคลิปตรงนี้
ตอบเฉย
อ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับหันไปทุกกล้องหัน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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่านทางนี้ก่อน
หันช้าๆค่อยๆหัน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 
หันมาไม่ได้ถูกทางทางอะไรเลย
นี่แหละวิธี YouTube คุณผู้ชมเอ้ย
เรียบร้อยค่ะ ไป